What, honey?
Coco get number two fish today.
Wow, fish?
Yes.
อุ้ยปลาเข้าบ้าน อุ้ยเพิ่งเว่ามือว่านนี่เองปลาเข้าบ้านอีกแล้ว My God.
Coco, good fisherman, yeah?
อุ้ยปลาเข็ง
No, no. <laughs>
ปลาเข็งปลาเข็ง ว้าว
Okay.
No.
No, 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 no. Let me get, no. Let me
โกโก้ให้พ่อจับโอ้ยปลากะ
No. <laughs> I do.
สิไปปล่อยพะนะว่าสิปล่อยแล้วมันเอาปลาไปโยนไปฟังทั้งผุนกับทุกคนเอาไปหน้าเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่าได้สองโตว่าสั่นตัวที่สองทุกคนเมื่อคืนฝนตกแฮงอีหลีค่ะทุกคนค่ะ ทุกคนเบิ่งน้ำของหันนะหน้าแปลงนั่นหน้าญาติยายเพ็ญนั่นล่ะ จากที่บ่มีน้ำทุกคนเบิ่งน้ำเต็มเลยนะโอ้ยตกจนไฟดับเลยค่ะ ทุกคนเนี่ย อีกหน้าแปลงหนึ่งที่ติดบ้านยายเพ็ญค่ะทุกคนค่ะเนี่ย มีน้ำเนี่ยจากแต่ก่อนบ่มีน้ำเลยเนาะ Before no have water.
Yeah, yesterday have dry dust.
Yes. แห้งไปเมื่อทุหมองสุบอนเนี่ยจังยายเพ็ญจ่มให้พี่ให้น้องฟังนั่นล่ะ เนี่ย ตกเมื่อคืนตกโดนทุกคนตกโดนมาก ตกจนปลาเข้าบ้านยายเพ็ญอีกแล้ว <laughs> You say number two fish?
Yes.
เราเห็นปลาค่ะทุกคน
Yeah, first one.
ตัวที่สอง Really?
Yes. She bring to me <laughs> in restaurant.
Where?
And she bring to me restaurant.
Show me.
Oh, I already put him back.
ปลาตัวใหญ่กับปล่อยนะพ่อใหญ่ท่านที่จะไปให้แม่เฒ่าแม่ You take
Yeah, I take photo.
Show me. อุ้ยทุกคนปลาตัวบางอย่างไงแล้วพุ่นแม่เราปล่อยไปหน้าเพิ่นพุ่นแม่แทนที่เสียไปให้แม่เฒ่าเลยพ่อใหญ่ Show me. มีการว่าถ่ายรูปไว้เด้อค่ะทุกคน <laughs> สเบิงจะได้สิแนมเห็นล่ะโอ้ยทุกคนเห็นบ่ค่ะปลาดุกตัวนี้เนาะถ่ายรูปไว้ปลาดุกค่ะทุกคนเราถ่ายรูปไว้เนี่ย โอ้พ่อใหญ่ปลาดุก ตัวบางอย่างใหญ่เลยแทนที่สิเก็บไว้แม่ <laughs> โอ้ยว่าอยู่รถจิ๊บแม่อันนี้ โอ้ทุกคนเบิงหมามันขาบมาเนี่ย This โกโก้ยะออสุดา
Yes, Coco.
ทุกคนเบิงโกโก้ ขาบปลาดุก
I open door, she bring to me. <laughs>
Really?
Yes.
โกโก้คาบปลาดุก ไปให้เรา
Yes.
<laughs> คาปากกันทุกคนเห็นบ่ค่ะนั่นก็สิเหลี่ยมแน่เนาะค่ะเนาะอาจสิมองบ่ชัดเด้อค่ะเด้อโอ้ย but not die yet เด้อ
I don't think so. He was still moving.
ยังไม่ตายยังดิ้นอยู่แล้ว ว่า
I'll put him over there in the water.
โอ้ยเพิ่งเว้าถึงมื้อวานเนาะว่าปลาเข้าบ้านยายเพ็ญเว้าสู่ฟังว่าฝนตกตะขังก้อนนะคะทุกคนค่ะ เนี่ยเอาอีกแล้ว เพราะว่ามันตกแฮงอีหลีค่ะทุกคนค่ะยายเพ็ญยังไม่ทันได้ไปนาเลย แต่ว่ายายเพ็ญคิดว่านายายเพ็ญน่ะมันเป็นนาคุ้มเนาะมันต้องมีน้ำแท้แน่นอนค่ะ เพราะว่าเนี่ย นี่ขนาดนาที่เพิ่นติดบ้านยายเพ็ญเพิ่นยังมีน้ำขนาดนี้ทุกคนเบิ่งโอ้ยดีใจ สดชื่นเลยมื้อนี้ว้าอันนี้หมอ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 ทุกคนเห็นอีกแล้วเว้ยปลาเข็งตายไปนี่อุ้ยยังไม่ได้ตาย
No,
โอ้โอ้ยปล่อยอีกแล้วทุกคน
no, he moving.
Yeah, good good luck เอ้ยยังหาปลาได้บัดนี้ทุกคน <laughs> เนาะสวัสดี FC ฮันนี้สวัสดี FC
สวัสดีครับ Hello everyone. How are you?
Good morning คุณทีม
Good morning.
ทักทายยามมื้อเช้าเด้อค่ะเด้อ
Look how this how much rain. Look, the beam go down bad.
Yeah, I see. เพิ่นว่าดินทรุดลงไป
Oh man.
เบิ่งว่าฝนแห้งปานใดว่าซั่นแล้วว่า ขนาดใส่ดินใหม่เนาะค่ะเนาะพยายามใส่ดินปิดนะคะ ทุกคนค่ะ ปิดหม่องใดที่มันทรุดเนาะโอ้ย number 3
Three fish today.
สามตัวล่ะ ทุกคน
How they get over we wall?
I don't know. I think over there เข้ามาได้ยังไง เนี่ย เป็นหม่องที่ยายเพิ่นสงสัยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าแต่ปลาตัวใหญ่ขังก่อนค่ะ ทุกคนค่ะ มันเข้ามาได้จังไดรู้สึกว่าฝนตกแห้งอยู่เทียหนึ่งเนาะก่อนที่ยายเพ็ญจะไปมุกดาหารกับเรานะคะทุกคนค่ะปลาตัวใหญ่เด้อันนั้นกับปลาดุกคือกัน เนี่ย ครั้งนี้นี่สามตัวแล้วปลาเข็งสองเนาะค่ะเนาะปลาดุกหนึ่งโอ้มันกะสิเข้าหน้าบ้านไอติ้งเนี่ยคำเอาบะแดหานี่อู้ทุกคนเบิ่งน้ำเนี่ย come this door ปันซีเมนต์
What? Walk up we road? <laughs>
Yes เข้ามาในถนนเลยเหรอว่าสันว่าแล้วว่าแม่นปลากับบินไปตัวทีมเนาะ
Wow, honey.
Yeah, I see. สุดเลยสำรวจเบื้องรอบบ้านค่ะทุกคนค่ะเสียงอึ่งโอ้ยขนาดยังมื้อเช้ายังมีเสียงอึ่งค่ะทุกคน เนี่ยน้ำหมองนี้นี่ยังบ่ทันได้บกเนาะค่ะเนาะเพราะว่าบ้านยายเพ็ญนี่สูงเด้บ้านยายเพ็ญสูงค่ะทุกคนค่ะ ถมดินเนาะค่ะเนาะทุกคนเบิ้งเบิ้งหน้าบ้านยายเพ็ญเนี่ยเบิ้งน้ำหน้าเพิ่นทุกคนว่าหลายบ่พี่จากที่บ่มีน้ำเลยเมื่อวานนี่
Yes, that was all dry yesterday.
Yes,
<laughs>
I just talk with FC, tell FC yesterday no water. บ่มีน้ำจักหม่องจักบ่อนเด้เนี่ย ตกคืนเดียวทุกคนตกโดน ช่วงที่ยายเพ็ญน่ะทักทายกับพี่กับน้องหมู่บ้านเนาะแต่เว้นเว้นเนาะช่วงที่เราตัดหญ้าอันนั้นน่ะคือรอบเว้นเนี่ยค่ะ ทุกคนค่ะ แล้วก็หยุดไปค่ำๆมาใหม่ค่ะ มาใหม่ตกแห้งก็ตกโดนเนาะค่ะเนาะทุกคนเมืองโอ้ยชาวนาชื่นอกชื่นใจดีใจเออมีกำลังใจเลยบัดทีนี้เนาะยายเพ็ญก็ดีใจคือกันเพราะว่ายายเพ็ญก็เป็นชาวนา <laughs> ยายเพ็ญเฮ็ดนาเนาะค่ะเนาะเฮ้ยดีใจเนาะ everyone happy.
Oh, yeah.
Everyone happy. ยายเพ็ญน่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งฟังทั้งพุ่นค่ะ ทุกคนค่ะ
Yeah, Coco,
น้ำท่วมบ้านยายเพ็ญฟังทั้งพุ่นแล้ว Looking over there have water.
Coco said Oh, yeah, Coco go swimming already.
Really?
Yeah.
แล้วบอกว่าหมาไปลอยน้ำเรียบร้อยแล้วว่าจัน <laughs> อย่าโอ้ยเนี่ยหมองนี่มันสูงบ้านยายเพ็ญสูงเนาะบ้านยายเพ็ญสูงก็ยังมีน้ำกักขังแน่ไฟดับหลายชั่วโมงเดี๋ยวหานี้ electricity stop work how long, how many hour?
About 2 hours.
2 ชั่วโมงค่ะ ทุกคนค่ะฮ้อนว่าสั่นทุกคน <laughs> แต่ว่าฝนก็บ่ได้หยุดเด้ในช่วงไฟดับ ฝนก็บ่หยุด เสียงอึงทุกคนได้ยินเสียงอึงเนาะอึงอ่างอึงอ่าง
Oh, yeah, Coco.
อืม
Yeah, here everywhere.
โอ้ยปลาเขาบ้านสามตัวเลยมือนี่แต่ว่าเงือดไหลปลาดุกตัวบักอย่างไงเราจะได้จะปล่อยทุกคนจับปล่อยหมดเลยจับโยนไปหน้าเพิ่นหมดทุกตัวโหลด <laughs> ปลาดุกปลาเข็งเนาะมันบินเข้ามามันก็สิมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะทุกคนระยะทางมันก็สิไกลแน่เนาะมันบินเนาะจนเกล็ดอยู่ในลำโตถลอกออกค่ะทุกคนค่ะปลาเข็งนะ ทุกคนเบิ่งท้องฟ้า เบิ่งท้องฟ้าค่ะ มื้อเช้ายังมีฝนเด้ In the morning still have rain เนาะ
Yeah, it just finished.
เนี่ยเพิ่งหยุดเด้ค่ะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าก็บ่ได้ตกแฮงคือมื้อคืนค่ะ
Well, and I think it says 70% for today. <laughs>
Really?
Yeah.
มื้อนี้ก็70%แล้วค่ะ ทุกคนค่ะ ฝนมื้อนี้ ทุกคนมาเบิ่งบักฮุ่งเราเป็นตาได้กินบ่ล่ะ ฝนตกแฮงๆนะมันเป็นตะโคลนบ่พ่อใหญ่ โอ้ย มันก็ทีกันโพดเนาะ ต้นอีกต้นหนึ่งคือเป็นเซเซ่พ่อใหญ่ ทำไมเป็นเซเซเป็นดอกหลายแล้ว เป็นดอกหลายละ บ่ทันเห็นลมเนาะค่ะเนาะ คิดว่าอาจจะได้กินอยู่ดอกค่ะ ทุกคนค่ะ มาสำรวจสิ เป็นยังไง อาจจะได้กินอยู่เนาะ บ่ทันได้โคน แต่ว่านี่ บักฮุ่งผู้แน่นอนค่ะ ดอกมันบ่คือหมู่เนาะ อาจจะได้กินอยู่ บ่ทันโคน บ่ทันโคน แต่ว่ากะรู้สึกว่า I think take this out.
Yeah.
เอาออกพ่อใหญ่นี่ อันน้ำดำนี่ แนวมุ้งนี่ สแลม เพราะว่าบักฮุ่งมันอยากสูงละ โอ้ย ดีใจ ดีใจหลาย มีน้ำกักขังนำไฮ่นำนาเนาะค่ะเนาะ ดีใจค่ะทุกคนค่ะ แฮปปี้ แฮปปี้ สดชื่นมากเลยเช้านี้ เชื่อว่าฝนก็จะตกไปเนี่ย สู่หม่องสู่บ่อนเนาะค่ะเนาะ
You gonna find some more fish? Huh? You gonna find some more
ตามที่ยายเพ็ญออกนอกบ้าน ขับรถไปนั่นไปนี่ กับสามียายเพ็ญเนาะ หม่องใดก็บ่มีน้ำค่ะ ทุกคนค่ะ ทุกคนเบิ่ง อู้ย น้ำ เนี่ย หม่องนี่ ทุกครั้งเลย ทุกปี ถ้าหน้าฝนเนาะค่ะเนาะ สิท่วม สิท่วมนี่ค่ะ ทุกคนค่ะ เนี่ย ท่วมแล้ว หม่องหญ้าเอาไว้ให้แม่ยายเพ็ญตัดให้ควายเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ท่วมแล้วค่ะนี่ นี่ขนาดสูงมากเลยค่ะนี่ บ้านยายเพ็ญนี่ หน้าพี่สาวฟังทั้งพุ่น ลูกพี่ลูกน้อง กับยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ เขางามเลย เขางามเลยทีนี้ มีน้ำ
Look at the din. You can see how high water was last night.
นะ กันน้ำทุกคนค่ะ เมื่อคืนนี่
Yeah, there was a lot more water.
เดี๋ยวให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ข้างกำแพงเนาะ ทุกคนเบิ่ง เป็นดินเกาะ อันนั้นคือความสูงระดับน้ำล่ะ เมื่อคืนค่ะ นี่คือมันลดแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ ยายเพ็ญว่า มื้อนี้ 70% ถ้าเบิ่งค่ะทุกคนค่ะ ว่าสิเป็นจังได เนาะ 70% today.
Yeah.
ว่าแต่ว่าบักกอกยายเพ็ญบ่ตายเนาะค่ะเนาะ <laughs> หน้าฝนมาปีใดยายเพ็ญก็เสียวมากเลยเด้อค่ะทุกคน บักกอกส้มตำยายเพ็ญเนี่ย ย่านมันตายเนาะ หวังว่าคือสิบ่ตาย โอ้ย ดีใจค่ะทุกคนค่ะ มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อค่ะ กับบรรยากาศเช้านี้ค่ะ ดีใจ หลังจากที่รอคอยกันมาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าจักเดือนได้ชาวนานี่ ในที่สุดปีนี้ก็สิได้กินข้าวอยู่ดอกค่ะทุกคนค่ะ เป็นแบบนี้เนาะ ก่อนหน้านี้ก็ลุ้นลุ้น คิดว่าอาจสิบ่ได้เก็บผลผลิต อาจสิบ่ได้ข้าวได้น้ำกันเนาะ แต่ว่าก็เนี่ย มามื้อเดียวค่ะทุกคนค่ะ คืนเดียว หงเต็มท่งเต็มท่าแบบนี้ก็มีกำลังใจแล้วค่ะ ชาวนา ยายเพ็ญก็ดีใจค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวสิออกไปนาอยู่ค่ะทุกคนค่ะ ไปเบิ่งนาเจ้าของ นาแปลงที่ติดนาพ่อนาแม่พร้อมเนาะค่ะเนาะ ฝั่งทางพู้นค่ะ ยายเพ็ญยังบ่ทันได้ไปเลยเด้ปีนี้ ยังบ่ทันได้ไปเบิ่งจักเทื่อ ไปแต่แปลงที่สามียายเพ็ญยังบ่ทันได้เห็นจักเทื่อนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะ แปลง 4 ไร่เนาะ ไปเห็นก็บ่มีน้ำคือกัน เดี๋ยวสิได้ตะลอนไปเบิ่งสำรวจนาล่ะค่ะทุกคน คลิปก็สิยาวแล้วเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญก็สิได้ลาพี่ลาน้องก่อนล่ะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ที่ติดตาม ที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก ก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายคุณทีม
สวัสดีครับ Goodbye, everyone. Have a good day.
บ๊ายบาย
Stay dry. Bye bye.
You too. โอ้ย ชื่นใจ ชื่นใจ